แม่กลับบ้านได้แล้วบ่
อยากกลับบ้านเฮาบ่
จั่งใดผู้ใดสิไปไกลขนาดใดพี่เชื่อว่าทุกคนก็ต้องกลับมาบ้าน
แต่ว่าคำถามที่มีก็คือกลับมาแล้วสิมาเฮ็ดอีหยังสิมาอยู่จั่งใด
นิยามของคำว่ากลับบ้าน อาจมากกว่าการได้กลับคืนถิ่นฐานภูมิลำเนา ปรากฏการณ์ของคนรุ่นใหม่ในหลายภูมิภาค กำลังตามหาเส้นทางของชีวิตแบบใหม่ ตัดสินใจเลือกกลับบ้านเพื่อหาคำตอบของชีวิต โครงการอาสาคืนถิ่น มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม ขอชวนทุกคนติดตามเรื่องราวของคนที่มีพลัง และเป็นความหวังของผู้คนบนที่ราบสูง
จำความได้เนี่ยเราก็เติบโตมาในครอบครัวเกษตรกรค่ะก็ผูกพันกับอาชีพนี้กับผืนแผ่นดินแห่งนี้แล้วก็ตอนที่เราได้มีโอกาสไปเรียนเราก็เริ่มมีความคิดเล็กๆแล้วว่าอยากกลับมาอยู่บ้านอยากเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยกลับไปพัฒนาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเป็นความคิดตั้งแต่ยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำค่ะแต่ว่าตอนที่ตัดสินใจกลับมาจริงๆอ่ะคือตอนที่เราได้ทดลองใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพแล้วเรารู้สึกไม่มีคุณค่าเลยไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยได้กลับมาเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมายอะไรเงี้ยที่บ้านก็ไม่ได้คาดหวังให้เราทำงานในเมืองหรือว่าต้องส่งเงินเดือนกลับมาให้อะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นคนชวนเองด้วยซ้ำว่ากลับมาอยู่บ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกเส้นทางการกลับบ้านมีข้อจำกัดต่างกัน แต่ปัจจุบันคนรุ่นใหม่อย่างนั้นที่ตั้งใจเลือกหันหลังจากเมืองใหญ่ได้นั้น ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวในตอนนี้
การของสังคมมันก็มาฮอดจุดที่ว่า คนรุ่นใหม่มีคำถามกับ ความหมายของชีวิต คนรุ่นใหม่ที่กลับมาชุมชนเนี่ยมีอยู่ 2-3 ทางนะซุ่มหนึ่งก็ ส่วนหนึ่งอยากกลับมาอยู่แล้ว โหยหาอยากกลับมา บ่อยากเลือก โรงงานบ่อยากเลือกชีวิตในบริษัทเป็นเลื่อนตาย
คนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงเต็มกำลัง เมื่อหันกลับมาบ้านที่วาดฝันไว้ ก็ต้องเจอกำแพงขนาดใหญ่ขวางกั้นให้ก้าวข้าม ความรู้หรือแผนที่เตรียมไว้อาจใช้ไม่ได้ในความจริงตรงหน้า
ตอนแรกมีแค่ภาพฝันอย่าพูดว่าเป็นแผนเลยมันคือภาพฝันนั่นแหละใช่แต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจกลับมาเนี่ยเราก็ ไปเป็นอาสาสมัครในฟาร์มมา 3 เดือนแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยขนาดนี้น่าจะพอแล้วนะ น่าจะเพียงพอที่จะกลับมาอยู่บ้านและได้ความรู้และได้ how to และอะไรเงี้ยแต่พอกลับมาอยู่บ้านจริงๆอ่ะเรารู้เลยว่าสิ่งนั้นมันเป็นแค่ภาพฝันอ่ะมันไม่ใช่แผนชีวิตหรือวิธีการที่เราจะเอามาใช้ได้จริงอ่ะเพราะว่าจินตนาการหรือประสบการณ์ที่เราเคยไปใช้ชีวิตอยู่ไปเรียนรู้อยู่อะไรเงี้ยบริบทมันก็ไม่ได้เหมือนกับบ้านเราอะไรเงี้ย
พันเจียออร์แกนิก ฟาร์มเล็กๆ ที่นันค่อยๆสร้าง ไม่ได้ผ่านแค่การใช้แรง ใช้น้ำ ใช้ปุ๋ย ให้พืชเหล่านี้งอกงาม แต่นันใช้ทั้งหัวใจ ตอบคำถามชุมชนและผู้คนรอบข้าง เพื่อหล่อเลี้ยงการเติบโตของตัวเอง
เราเห็นพัฒนาการของพื้นที่แล้วก็คนในชุมชนมาเรื่อยๆนะมันเลยไม่ได้มีจุดที่ว่าแบบอุ้ยท้อแล้วก็หันหลังกลับไปหาเมืองใหญ่อีกทีนึงอะไรเงี้ยอยากเข้าไปทำงานในเมืองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีจุดนั้นเพราะว่าเวลาเราท้อหมดกำลังใจแล้วเรามองพื้นที่รอบข้างอะความตั้งใจของเรามันอยู่ในนั้นอะเราเห็นว่าต้นไม้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราเห็นผลผลิตเราเห็นอาหารที่เกิดขึ้นจากพื้นที่ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเราอ่ะมันก็เลยรู้สึกก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่เราสามารถสร้างพื้นที่แบบนี้ให้มันน่าอยู่ให้มันเป็นพื้นที่เรียนรู้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เต็มจนโม อันนี้ปรางซีเหรอ ปรางรัตนะอันนี้ปรางรัตนะ
แต่สิ่งที่เราทำเราก็ไม่ได้กำลังพิสูจน์ให้คนดูเหมือนกันว่าเรากำลังทำให้คุณดูเรากำลังจะทำให้คุณเห็นว่ามัน เราไม่ได้จะเป็นคนล้มเหลวแบบที่คุณเคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราทำเพราะเราเชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นได้ มันดีกว่านี้ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าต้องทำให้ใครดูอะไรเงี้ย
บ้านกันออย พอแล้วกินไม่ทันยังเงียบขยี้เธอ อยู่เด้อ
การกลับมาอยู่บ้านการกลับมาบ่ได้ยากดอกการกลับมาอยู่บ้านบ่ยากเลยแต่การกลับมาจะอยู่ยังไงเนี่ยอันนี้คือเรื่องยากอยู่สำหรับคนที่มีต้นทุนอยู่แล้วพ่อแม่มีต้นทุนให้มันก็อยู่ได้ชุมชนที่มีผู้นำที่ดีมันก็อยู่ได้แต่สำหรับ บางคนมันบ่ได้มีผู้นำชุมชนที่เขานำพาเราทำเขาอุ้มเฮาเขาพาเฮาเฮ็ดครอบครัวอุ้มไว้อันนี้มันก็ยากเนาะค่ะสำหรับคนที่บ่มีต้นทุนเลยจังครอบครัวของหนิงเองเนี่ยคือมันโชคดีตรงนึงคือมีเครือข่ายมีครอบครัวที่คอยสนับสนุนอันเนี้ยคือต้นทุนของเราคือเฮ็ดให้เฮาอยู่ในชุมชนได้แต่ว่าสำหรับเพื่อนที่กลับมาเนี่ยมันก็ยากแหละแต่ว่าเฮาก็ต้องพยายามเรียนรู้ให้อยู่กับมันให้ได้เพราะว่ามันคือบั้นปลายชีวิตถึงเจ้าบ่กลับมายามนี้อีกยามหน้าเจ้าก็ต้องกลับมาจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองจะดีกว่าบ่ถ้าเฮากลับมาในระหว่างที่เฮามีแรงเฮามีกำลัง
การกลับบ้านหรือการอยู่บ้านของหนิงที่ไม่ได้หมายถึงหนิงคนเดียวแต่คือคนทั้งชุมชนที่มีส่วนทำให้หนิงอยู่ได้ และโดยทั่วไป อีสานคือพื้นที่เกษตรกรรมเป็นหลัก อาชีพที่รองรับคนกลับบ้านจึงดูเป็นเรื่องยากและท้าทาย
ลองผิดลองถูกลองทำดูมันก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างมันก็ลำบากแหละกว่าจะมาถึงซุมื้อนี่มันก็ลำบากมันก็บ่ได้สวยหรูเหมือนที่เฮาคิดตอนก่อนสิมานี่ก็เคยดูนะว่าที่เฮาบ่อยากไปเฮ็ดนาเฮาไปเรียนสูงๆเพราะเองไม่อยากทำนาพอในภาพความทรงจำของชาวนามันติดตาว่า1ไม่สวยบ้างแหละ2ดำ3ไม่ได้รวยเลยทำมา60ปียังไม่รวยเลย คิดว่าที่มันบ่สำเร็จนะพี่ก็เคยเจอนะมันต้องสม่ำเสมอมันต้องมีความสม่ำเสมอมันต้องมีความพยายามความอดทนมันถึงจะนำพาเฮาไปถึงความสำเร็จบ่แม่นว่ามาเฮ็ด 3-4 มื้อเดือนนึงมันจะประสบความสำเร็จเลยเอื้อยเชื่อว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแหมเพราะว่าเอื้อยก็เคยคือกันแต่ว่าโชคดีอย่างที่บอกตนเนาะว่าพี่มีเครือข่ายแหมเขาก็คอยหนุนเสริมทำให้เราว่าอะลองดูอีกครั้งไหมลองดูเบิงเขาเฮ็ดจังสี่เขายังสำเร็จเลยก็ถึงเฮ็ดให้เอื้อยได้ลองทำลองทำทำซ้ำๆซ้ำๆเฮ็ดให้คนจำภาพเฮาได้นี่แหมเอื้อยก็เฮ็ดซ้ำๆอยู่จังซั่นได้บ่มีไผฮู้จักเอื้อยเลยเด้หนึ่งเอื้อยเรียนจบมาเอื้อยก็ออกจากชุมชนเลยคนในชุมชนบ่ฮู้จักเฮาเลยโดยซ้ำแล้วเฮ็ดจังไดเขาสิฮู้จักเฮาเนี่ยอันนี้คือความพยายามของเอื้อยเนาะเอื้อยก็เฮ็ดอยู่ซ้ำๆเฮ็ดซ้ำๆเฮ็ดอยู่แบบนั้นทำไปเรื่อยๆเขาบ่เห็นเฮาดอกในระหว่างที่เฮาเฮ็ดสักวันนึงเขาสิเห็นเฮาเองเหมือนความสำเร็จเหมือนกัน
หากเทียบอดีตกับปัจจุบันของคนรุ่นใหม่กลับบ้าน สิ่งที่ต้องพบเจออาจเปลี่ยนไป เพราะปัจจัยหลายอย่าง เอื้อให้ผู้คนมองความหมายของชีวิตแบบใหม่ ผ่านกระแสสังคมที่เปลี่ยนแปลง
ยุคแรกๆผมว่าเมื่อสัก10 ปีที่แล้วที่ คนรุ่นใหม่กลับบ้านนี่ก็สิ ต้องเผชิญกับหรือแม้เวลานี้ก็อาจสิบ่ทันได้หมดไปก็คือต้องเผชิญกับ สายตาของชุมชนว่า มาหยังไปเรียนหนังสือแล้วตกงานบ่มีงานทำบ่คือจัง กลับมาหรือว่าบ่ประสบความสำเร็จในการไปหางานทำไปเรียนหนังสืออันนี้เป็นทัศนะทั่วๆไปของชุมชน แต่ว่ามาฮอดเวลานี้ในมือที่สังคมเราเป็นสังคมสูงวัยที่ในชุมชน มีแต่ผู้เฒ่าเนี่ย การกลับมาของคนรุ่นใหม่นี่มันเปลี่ยนไปนะ มันเปลี่ยนไปมัน มีคนที่คาดหวังอยากเห็นลูกหลานกลับมา
และสิ่งสำคัญของคนรุ่นใหม่ที่กลับมา คงไม่เพียงแค่หวังอยู่รอดในชุมชน แต่การอยู่ร่วมกันกลับเป็นสิ่งสำคัญ หลายสถานการณ์ในปัจจุบันสะท้อนให้เห็นว่าชุมชนต้องการคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนอีสานที่มีความผูกพันที่ลึกซึ้งกับชุมชน
มันมั่นใจในเจ้าของหลายขึ้นว่าอ้าวอันนี้ก็บ้านเฮานี่หว่าเป็นหยังเฮาสิอยู่บ่ได้พ่อแม่เฮาก็ยังอยู่ได้คนที่เขาอยู่หม้องนี้เขาก็ยังอยู่ได้แถมเจ้าของมีเรียนพ่อแม่ก็ส่งเรียนอีกต่างหากเป็นหยังสิอยู่บ่ได้จังซี้นะก็เลยคิดว่าต้องอยู่ได้แหละแต่ว่าถ้ามองถึงเรื่องเศรษฐกิจมันก็อาจจะยังบ่เป็นไปตามที่เฮาสิพอสิอยู่ได้อยู่เพราะว่าหนึ่งอย่างบ้านเฮามันก็ค่าตอบแทนมันก็บ่ได้สูงคือจั่งในเมืองใหญ่ขนาดเนาะเวลาเฮาเฮ็ดงาน
แม้รายได้จะสวนทางกับเศรษฐกิจในเมืองใหญ่ แต่มุมมองของคนกลับบ้านหลายคนกลับไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นหลัก แต่เป็นคุณค่าและความหมายของชีวิต และการให้ความสำคัญกับครอบครัว ชุมชน ที่เป็นแรงผลักดันบนเส้นทางนี้
ถามหาทางกลับบ้านตลอดอะ กับแม่กับพ่อกลับบ้านได้ละบ่กลับบ้านได้ละบ่จังซี้นะจนแบบเราเริ่มป่วยเรารู้สึกว่าเราบ่ได้มีลูกหลานอยู่นำเราก็เลยถามเลาเลยว่าเอ้ยอันนี้ได้โอกาสคักๆก็เลยถามเลยว่าแม่กลับบ้านได้ละบ่เลาเลยบอกอยากมาก็มาติแต่ว่าเสียงน่ะคือแบบค่อยๆอะนะเสียงค่อยๆแบบใจหนึ่งก็อยากให้มาใจหนึ่งก็ยังแบบแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ความผูกพันและการอยู่ร่วมกับชุมชน เป็นจุดเด่นของสังคมอีสาน เป็นต้นทุนที่ดีในการทำงานร่วมกับคนในชุมชน หากมองลึกเข้าใจตัวเองและเข้าใจชุมชนเป็นอย่างดี
แต่ก่อนก็จะขายบักบกเนาะก็จะมีทั้งแบบส่งแล้วก็แบบคั่วแบบดิบก็ขายเบิดแล้วก็เลยช่วงที่เขาอาสาคืนถิ่นก็มันได้เครื่องมือมาเพิ่มเนาะในการวิเคราะห์ชุมชนว่าชุมชนมีตอนนี้มีเฮามีอิหยังแหน่ต้องแนมโตเฮาเองนำว่าเฮามีอิหยังแหน่ทักษะอิหยังแหน่สองครอบครัวเฮามีหยังแล้วสามชุมชนเฮามีอิหยังมันก็เลยไปเห็นบักม่วงหิมพานต์ว่าบ้านเฮามันปลูกหลายแรงจังซี้นะแล้วแถมราคามันก็ต่ำก่อนหน้านี้เขาก็ขายให้พ่อค้าคนกลางอย่างเดียวซึ่งเขาก็บ่ฮู้เลยว่าวิธีการในการแปรรูปแล้วก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับมันอะเฮ็ดจั่งใดพี่ก็เลยชวนไทบ้านนั่นล่ะมาเฮ็ดเรื่องนี้สร้างกลุ่มแล้วก็สร้างตลาดให้มันขยายขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือลองทุกอย่างทั้งกระบวนการแปรรูป การพัฒนาบรรจุภัณฑ์การตลาดก็ลองเฮาก็เห็นทางว่ามันจะไปได้อีกส่วนหนึ่งเองเฮาก็เฮ็ดงานกับน้องๆเด็กน้อยเยาวชนนำมีกิจกรรมเฮาก็พยายามสร้างพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากกลับมา
ต้นทุนและพื้นที่เป็นปัจจัยสำคัญมากที่ให้คนที่กลับบ้านได้มีพื้นที่เรียนรู้ ทดลองใช้ชีวิต เชื่อมโยงไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับความเป็นชุมชน
คิดว่ามันสำคัญแรงเรื่องของความมั่นคงภายในใจเจ้าของว่าเป้ามันชัดแล้วแล้วก็ต้องมั่นใจเจ้าของพร้อมได้ว่าสิอยู่ได้ที่พี่อยู่ได้ก็คือหนึ่งอันนี้คือบ้านเฮาเองเฮาไปไสเฮาบ่ได้อดตายแน่นอนพี่มองว่าคนรุ่นใหม่มันคือความคาดหวังของคนในชุมชนเพราะว่าพอคนที่กลับมามันก็เป็นคนที่แปลกกันแหละช่วงแรกๆเด้มันเขาก็มองว่ามันจบตั้งสูงมันมาหยังวะแต่ว่าจริงๆเขาอยากให้เฮามาเด้เพราะว่ามีหยังเขาก็ เอิ้นเฮาตลอดจังซี้นะก็คิดว่าคนรุ่นใหม่ก็สำคัญในการอยู่ในชุมชนเพราะว่ามันจะช่วยทั้งแบบเฮามันเป็นรุ่นกลางมันก็จะเข้ากับเด็กน้อยเข้ากับผู้เฒ่าอิหยังจั่งซี้มันจะเป็นตัวเชื่อมประสานที่ดีระหว่างช่วงวัย
จุดเนี่ยมันเป็นจุดที่มันต้องการ คนใหม่ต้องการ generation ใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มมาสวมกับ สิ่งที่พ่อแม่เฮ็ดมา มันต้องการ create ใหม่การ create ใหม่ทางเศรษฐกิจ พันรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮ็ดนาเอาข้าวเปลือกไปชั่งกิโลขาย มื้อนี้มันต้องการการ คิดหาการผลิตใหม่นวัตกรรมใหม่ของการเชื่อมโยงตลาด เพราะเห็นว่าคนรุ่นใหม่กลับมา จำนวนมากเขาบ่เวลาเฮ็ดเกษตรเขาก็บ่ได้เฮ็ดคือพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
การบ่เคยเป็นหรือว่าบ่เคยมาก่อนมันอาจจะบ่ได้สำคัญแต่ว่าขอให้เฮากล้าที่จะลองในสิ่งใหม่ๆแล้วก็ลงมือไปเรื่อยๆแล้วความมั่นใจมันก็จะมาเอง
ตอนนั้นที่กลับบ้านบ่ได้มีภาพฝัน แต่เพียงแค่ว่าตั้งเป้าหมายว่าเฮาสิกลับบ้านอย่างมีความหมายอันนั้นก็ยังรู้สึกว่าได้ใส่จนฮอดทุกมื้อนี้ว่า ตอนที่สมัครอาสาคืนถิ่นแรกๆนะก็ยังบอกว่าจะกลับบ้านอย่างมีความหมาย และเฮ็ดความหมายนั้นโดยที่เฮาก็บ่ทันรู้ว่า มันจะมีความหมายสำหรับเฮาความหมายสำหรับครอบครัวความหมายสำหรับชุมชนบ่
การสร้างความหมายสำหรับชุมชนของคนที่กลับบ้านอาจเป็นเรื่องใหญ่ หากยังไม่เคยมาสัมผัสกับชุมชนจริงๆ เพราะบริบทพื้นที่เมืองและพื้นที่ต่างจังหวัดไม่เหมือนกัน ฟางในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ จึงมองเรื่องของการทำงานชุมชนอย่างลึกซึ้งว่าเป็นตัวช่วยให้คนรุ่นใหม่อย่างเธอนั้นกลับมาอยู่บ้านได้
เฮารู้สึกว่าโตคำว่าเป็นไทยอีสานหรือคนอีสานเนี่ยมันดึงให้เฮากลับบ้านได้หลายอีหลีเดี๋ยวคำว่าเฮาคิดฮอดบ้านคิดฮอดวิถีคิดฮอดประเพณีคิดฮอดความม่วนคิดฮอดแบบแต่คราวหลังคราวแต่กี้เฮาเคยเฮ็ดจังซี้มันจะเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาคิดฮอดมันแล้วเฮาอยากจะกลับมาจังซี้มันอาจสิแค่เหมือนพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วเป็นหยังสงกรานต์จั่งกลับมาบ้านจังซี้นะปีใหม่กลับมาบ้านเพราะว่ามันได้โฮมกัน คือความอบอุ่นของคำบ้านเนาะของบ้านของเฮือนเฮานี่มันได้มาโฮมกันพี่น้องอ่ะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอยากกลับมา วางแผนแล้วมันก็บ่ได้ตามแผนอ่ะเฮาก็เลยรู้สึกว่าเราก็กลับไปว่าเฮากลับบ้านอย่างมีความหมายเฮาสิเฮ็ดความหมายนั่นจั่งใดหลายกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าเฮามาเฮ็ดเพื่อชุมชน เพื่อเฮ็ดให้เฮาได้อยู่ในชุมชน และเฮ็ดให้เฮาได้อยู่บ้านให้มันดนๆน่ะที่เฮาบ่ต้องแบบบ่ได้ออกไปทางนอกแล้วอ่ะ
หลายคนอาจมองว่าคนกลับบ้านคือคนที่มีทุนอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จึงถูกมองว่างานพัฒนาชุมชนเป็นงานที่ต้องอาสาทำ คนที่พร้อมเท่านั้นถึงทำได้ แต่ในภาพความจริง กลุ่มคนรุ่นใหม่กลับบ้านไม่ได้ทิ้งเรื่องรายได้เพื่อยังชีพไปซะทีเดียว แต่มันถูกวางแผนจากการปรับตัวโดยใช้ความถนัดทำงานควบคู่กันไป
โตที่หล่อเลี้ยงเจ้าของอีหลีก็คือสอนพิเศษค่ะสอนพิเศษก็คือใส่ความรู้เจ้าของนี่แหละในการสอนเด็กน้อยสอนพิเศษกะเฮ็ดโรงเรียนน้อยๆเป็นโรงเรียนเสริมทักษะเพิ่มเติมเข้ามาค่ะแล้วก็กับชุมชนเองเนี่ยก็คือเฮาเฮ็ดกับกลุ่มค่ะก็คือกลุ่มฮักนะเขมราฐเฮ็ดกับอ้ายกับหน่วยงานราชการกับพื้นที่เพิ่นให้ออกไอเดียหรือว่าอยากให้แบบเฮาไปสอนหรือไปบอกในองค์ความรู้ใดที่เฮามีเพิ่นก็เอิ้นใส่งานจังซี่นะคะรวมถึงการที่เฮาของบในโครงการต่างๆมาแล้วก็มาเฮ็ดกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่นำ บ่คิดว่าการกลับบ้านมันสิยากในตอนแรกเฮาก็ว่าก็กลับบ้านอะก็บ้านเฮาเนาะจังซี่นะแต่เฮาออกไปข้างนอกไปเรียนจนจบกลับมาจังซี่พอตัดสินใจสิกลับมาอยู่บ้านอีหลีมันยากตอนนั้นมันยากย้อนว่ามันเป็นการเหมือนแบกเอียงสักอย่างมากับคำเว้าของคนรอบข้างในเรื่องว่าประสบผลสำเร็จหรือบ่ประสบผลสำเร็จกับการกลับบ้าน ประมาณนั้นแต่เฮาก็เหมือนสู้กับมันอะสู้กับเจ้าของสู้กับสิ่งรอบข้างแล้วเฮาก็เฮ็ดให้เห็นว่าเฮากลับบ้านเฮาอยู่ได้และก็เฮายังเฮ็ดประโยชน์ให้กับชุมชนนำ เฮารู้สึกว่าเฮาอยากเป็นแรงเล็กๆอะในการที่สิมาเอาศักยภาพในพื้นที่เฮาอะเฮ็ดขึ้นมาซึ่งเฮาบ่ฮู้ว่าพลังที่เฮามีอะมันจะดึงอีหยังขึ้นมาได้แน่ซึ่งเฮาบ่อยากออกไปหม่องอื่นเพื่อไปดึงศักยภาพหม่องอื่นขึ้นมาเฮ็ดแต่ในเมื่อว่าเฮากลับมาอยู่บ้านเฮาต้องดึงศักยภาพชุมชนคนหรือสิ่งที่เฮามีขึ้นมาให้ได้มันอาจสิเป็น5ปี10ปีหรือตลอดชีวิตเฮามันยังดึงบ่ได้แต่อย่างน้อยคือเฮาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของมันเฮาได้มองการเปลี่ยนแปลงของมันจากจุดน้อยๆที่เฮาเฮ็ดมาเรื่อยๆโดยที่บ่ได้เซาเฮ็ดนะแค่บ่เซาเฮ็ดมันเฮ็ดไปเรื่อยๆอะเฮาก็บ่ฮู้คือกัน แม่นๆนั่นคือสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงความรู้สึกของเฮา
ปัจจุบัน คำถามของผู้คนหรือข้อจำกัดบางอย่างถูกเปลี่ยน อาจจะง่ายหรือยากขึ้นนั้น การกลับบ้านจึงไม่ได้มีส่วนจากโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจเท่านั้น
อันนี้มันมีคนเลือกเส้นทางแบบนี้ คือที่ผมใส่คำสั้นๆว่าการเลือกความหมายชีวิตแบบใหม่ อันเนี้ยมันจึงเฮ็ดให้คนเนี่ยกลับมา อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดโดยการมองหาคุณค่าด้านอื่น ซึ่งอาจสิอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่กับพี่กับน้อง มีญาติพี่น้องมีหมู่มีพวกได้มีอยู่ในพื้นที่ที่แบบเลี้ยงลูกแบบปลอดภัย อาจสิวัดบ่ได้โดยการรายได้ที่เป็นโตเงินอันนี้มันเฮ็ดให้คนส่วนหนึ่งเลือก ความหมายแบบนี้ในชีวิตครับจึงเฮ็ดให้เขากลับมา
คิดว่ามันเป็นเรื่องของเขาเอิ้นหยังความสบายใจอะด้วยความสบายใจด้วยความสะดวกด้วยสุขภาพจิตด้วยสุขภาพนำอีกจั่งซี้นะรู้สึกว่า หมู่หลายๆคนที่ตัดสินใจที่สิกลับมาอยู่บ้านอะกลับมาปรึกษาเนาะสิ่งหนึ่งที่เขาอยากกลับมาก็คือพ่อแม่ก็ยังอยู่บ้านจั่งซี้อยากมีโอกาสในการที่ได้กลับมาดูแลพ่อแม่เจ้าของในช่วงชีวิตหนึ่งที่เจ้าของยังมีแรงในการที่สิกลับมาเบิ่งเพิ่นและก็ยังมีแรงในการที่เฮ็ดสิ่งดีๆให้กับชุมชนเจ้าของนำเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าฟ้าวกลับมาเร็วเจ้าของมาเฮ็ดนิเวศให้เจ้าของน่าอยู่ได้เร็วอะเฮาก็สิอยู่ได้ดนเพราะว่าเฮาได้วางรากฐานพวกนั้นว่าเฮาอยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ล่ะตอนเฒ่าเฮาก็สิได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นจั่งซี้นะ
ท้ายที่สุด เป้าหมายของคนรุ่นใหม่กลับบ้านก็คงไม่ต่างกันมากมาย ถึงแม้เส้นทางจะต่างกันก็ตาม หลายคนที่กลับมายังอยากเห็นชุมชนและตนเองเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นพื้นที่รองรับให้คนรุ่นใหม่อยู่บ้านได้
เพราะว่า รากฐานที่จะทำให้ประเทศก้าวหน้ามั่นคงยั่งยืนมันคือเล็กที่สุดมันคืออยู่ที่ชุมชน เพราะว่าชุมชนเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในการผลิตคน ครอบครัวมีลูกเราก็อยู่ในชุมชน ถ้าเรามีชุมชนที่เข้มแข็งทั้งในแง่ของรายได้เศรษฐกิจมีการศึกษาที่ดีพอมีสวัสดิการที่ทำให้เด็กๆได้เติบโตได้มีโอกาสเรียนรู้ตามวัยตามยุคตามสมัยก็คิดว่าการพัฒนาคนเป็นสิ่งที่ลงทุนแล้วคุ้มค่า
พี่อยากให้ชุมชน ต้อนรับคนรุ่นใหม่ ช่วยหนุนเสริม ช่วยพัฒนาเขาให้เขาอยู่ได้ พอเขาอยู่ได้เขาจะได้อยู่ร่วมกับชุมชนได้ ชุมชนก็จะพัฒนาค่ะ
ชุมชนหรือคนที่อยู่ในพื้นที่ของมีความภูมิใจในสิ่งที่เจ้าของอยู่สิ่งที่เจ้าของเป็นและก็สิ่งที่เฮามีอะอยากให้ภูมิใจนำมันและก็เว้าโดยภาคภูมิว่าบ้านฉันมีแบบนี้แล้วฉันก็ดูแลรักษามันอยู่ แล้วมันสิยังคงอยู่จั่งซี้นะค่ะอยากเห็นภาพนั้น
ยังอยากเห็นแบบ ครอบครัวที่เป็นครอบครัวอีหลี มีลูกมีพ่อมีแม่มีปู่มีตามียายจั่งซี้นะซึ่งอันนั้น เราคิดว่ามันสิเติมเต็มชีวิตความเป็นคน ได้ดีนะ
มันยากอีหลีกับการกลับเอ้ากับบ้านเฮาเนาะกลับมาคือสิอยู่ยากแท้วะจั่งซี้นะแต่ก็อยู่ยากอีหลี
ขอให้บ้านของคุณยังเป็นที่ที่ปลอดภัยที่คุณเคยคิดเคยฝันไว้แล้วกัน
ท้ายที่สุด บทเรียนการกลับบ้านของทั้ง 4 คนนี้ ก็ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่ต้องพบเจอหากตัดสินใจจะกลับบ้าน โครงการอาสาคืนถิ่น มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม เชื่อว่าคนรุ่นใหม่คือความหวังของชุมชน และผู้คนในชุมชนต้องการคนรุ่นใหม่ และเรายังคงทำงานขับเคลื่อนสังคม เพื่อให้มีพื้นที่เรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ ที่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมท้องถิ่นให้ดีขึ้น